รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หลังจากที่ได้ไปสัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวและบรรยากาศแห่งความสุข ซึ่งทั้งสนุกและท้าทายไปในเวลาเดียวกัน ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากๆ จบทริปจังหวัดลพบุรี ผมเดินทางต่อไปที่จังหวัดอ่างทองเพื่อไหว้พระขอพรให้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง แต่ไม่ใช่แค่ไหว้พระขอพรอย่างเดียวนะครับ จังหวัดอ่างทองยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่ผมจะไป จะน่าตื่นเต้นและสนุกขนาดไหน เดินทางไปพร้อมกับผม Thailand Diary Thailand Diary Thailand Diary และวันนี้สถานที่แรกที่ผมจะไปก็คือวัดจันทรังสี การเดินทางไปวัดจันทรังสีก็ไม่ได้ยากเลยครับ ถ้าเกิดว่ามาจากถนนสายเอเชียหลักกิโลเมตรที่ 49 เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงชนบทหมายเลข 5042 ระยะทาง 3 กิโลเมตร หรือเราจะตรงไปที่แยกแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมือง ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ เราจะเห็นป้ายวัดแล้วเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตร
ภายในก็ดู ร่มรื่นนะ แล้วก็อากาศก็เย็นสบายไม่ร้อนมากกว่านี้ เข้าไปข้างในดีกว่าไปไหว้สักการะหลวงพ่อสดนะครับเพื่อขอพร
รูปหล่อหลวงพ่อสดมีหน้าตักกว้าง 6 เมตร 6 นิ้วสูง 9 เมตร หนัก 45 ตัน เขาบอกกันว่าใครที่ได้มากราบไหว้และสัมผัสที่ฐานของหลวงพ่อสด ท่านจะประทานพรให้เราสุขภาพแข็งแรง และยังมีเงินสดใช้ตามชื่อหลวงพ่อสดอีกครับ
อันนี้ก็จะเป็น ปางที่ นักท่องเที่ยวน่าจะมาปิดทอง ศพ ศรัทธามาจริง
นอกจากนั้นภายในวัดจันทรังสียังมีศาลเจ้าแม่กวนอิมที่ทำจากไม้ทั้งหมดให้เราได้กราบไหว้อีกครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วมีความสวยงามและหาดูได้ยากมากเลยครับ วัดม่วงตั้งอยู่ตำบลหัวสะพานอำเภอวิเศษชัยชาญ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอ่างทองไปประมาณ 8 กิโลเมตร ถ้าเกิดวิ่งมาจากกรุงเทพนะครับ ไปตามถนนสายเอเชียแล้วเข้าตัวเมืองอ่างทอง ผ่านตลาดแล้วเลี้ยวขวา ผ่านหน้าเรือนจำ เจอทางแยกเลี้ยวซ้าย ไปตามเส้นทางสายโพพยาท่าเรือ วัดม่วงจะอยู่ทางซ้ายมือโดยสังเกตจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่กลางทุ่งครับ หลวงพ่อใหญ่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 63 เมตร สูง 95 เมตร
คุณผู้ชมครับวันนี้มา รู้สึกเซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่า วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาพอดีแล้วก็ที่วัดม่วงเนี่ยเขาก็จะเวียนเทียนกันช่วงเวลานี้ประมาณ บ่าย 3 โมง 4 โมงเย็น เวียนเทียนรอบนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเวียนเทียนดีกว่า ทุกคนเขาก็จะมี ธูปแล้วก็มีดอกไม้นะคุณผู้ชมแต่ ผมหาไม่ทันนะคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรเราใช้มือนี่แหละทุกอย่างที่ใจคุณผู้ชม
เขาบอกกันว่าใครที่ได้มากราบไหว้หลวงพ่อใหญ่นะครับ ให้เอามือเนี่ยสัมผัสที่ปลายนิ้วของหลวงพ่อใหญ่ ท่านจะประทานพรให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น แดนนรกนะที่วัดเนี่ยเขา สร้างตรงนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า เขาอยากให้คนมาเห็น ว่านรก มัน โหดร้ายมันน่ากลัวแค่ไหนคุณผู้ชมทำให้ มนุษย์เนี่ยไม่ทำบาป กระทะทองแดงอย่างที่ เขา เล่ากันมาอ่าน เมื่อเป็นมนุษย์ ได้สร้างเวรกรรมเอาไว้มาก เมื่อตายแล้วจึงถูกนำมาใส่ในกระทะทองแดง บาป อันนี้ใช้เลื่อยนะคุณผู้ชมน่ากลัวมาก ไปคุณผู้ชมไปดูโบสถ์กันดีกว่า
และวัดสุดท้ายที่จะไปวันนี้คือวัดขุนอินทรประมูลครับ วัดขุนอินทรประมูลตั้งอยู่ตำบลอินทรประมูลอำเภอโพธิ์ทองอยู่ห่างจากตัวเมืองอ่างทองประมาณ7กิโลเมตรสามารถวิ่งเส้นทางสายอ่างทองอำเภอโพธิ์ทองแยกขวาที่กิโลเมตรที่9เข้าไปอีกประมาณ2กิโลเมตรก็จะถึงตัววัดครับผม องค์พระพุทธไสยาสน์ที่มีขนาดใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทยโดยมีความยาวถึง50เมตรซึ่งเดิมเคยประดิษฐานอยู่ในวิหารแต่กลับถูกไฟไหม้ปลักหักพังไปครับเหลือแต่องค์พระตากแดดตากฝนอยู่กลางแจ้งมานานนับร้อยปี แต่ปัจจุบันเขาได้มีการบูรณะใหม่ครับดูสวยงามเลยทีเดียวโดยองค์พระมีพุทธลักษณะที่งดงามมีพระพักตร์ยิ้มละไมสงบเยือกเย็นน่าศรัทธายิ่งนักครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือพระพุทธไสยาสน์นะครับมีความยาวถึง50เมตรเลยคุณผู้ชม สวยงามจริงๆ เขายังบอกอีกว่าถ้าเกิดเรามาสักการะนะฮะต้องมาแตะที่ฝ่าพระบาทของพระพุทธไสยาสน์นะฮะแล้วท่านเนี่ยจะประทานพรให้เรา อายุยืนยาว ที่นี่เขาก็จะมีให้เช่านี่ครับ วีลแชร์นะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ มีคนแก่หรือมีคนพิการมาด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะมาเช่าวีลแชร์ตรงนี้นะให้เขาได้นั่งแล้วก็ได้ชมวัดอย่างสบาย
Thailand Diary Thailand Diary ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จสามารถใช้ทางหลวงหมายเลข 309 จากจังหวัดอยุธยามุ่งหน้าสู่จังหวัดอ่างทองประมาณ 16 กิโลเมตร จะมีทางแยกซ้ายมือเข้าสู่บ้านบางเสด็จ ซึ่งศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จจะอยู่ติดกับวัดท่าสุทธาวาส ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จจะมีการจัดแสดงผลงานและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาชาววังพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดอ่างทองในราคาที่ย่อมเยาเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนแห่งนี้ได้อย่างยั่งยืนและเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ที่นักท่องเที่ยวสามารถชมการสาธิตปั้นตุ๊กตาชาววังเรียนรู้การปั้นตุ๊กตาด้วยดินเหนียวที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ ไหนๆผมก็มาถึงที่นี่แล้วขอเข้าไปเรียนวิธีการปั้นตุ๊กตาเผื่ออนาคตภายภาคหน้าจะได้ยึดเป็นอาชีพหลักได้ครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะ ดินเหนียวนำดินเหนียว เอามานวดนะคะ นวดแล้วให้มันเนียนนะคะ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกไว้เพื่อมาให้ลมเข้า ถ้าลมเข้าแล้วมันจะแห้ง เมื่อเราทำดินดีแล้ว เราก็ใส่ภาชนะนี้ไว้ แล้วเราก็มาเตรียมส่วนหัวก่อนนะคะ ส่วนหัวนี่เราจะทำพิมพ์เป็นปูนปลาสเตอร์ไว้ก่อน เราก็จะเอาดินเนี่ย ใส่ลงไปแล้วก็กดขึ้นมา กดขึ้นมาเราก็จะ
ได้เลย
ค่ะ เอามาเป็นหน้าตานะคะ
ลองได้ไหม
ได้ค่ะ แต่เวลาเสียบต้องระวังไม่ให้มันโดนพิมพ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไป ทิ่มค่ะ
ตัวนี้นะครับ
ได้ค่ะ ได้ ทำดินพอเหมาะๆก้อนเล็กๆไม่ต้องใหญ่มาก เล็กมากก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันใส่ไม่ได้
เล็กมากไม่ได้
ต้องพอดี
ต้องมีความพอดี
ต้องมีความพอดี
ใส่ไปนะครับ
จ้ะใส่ลงไป
อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ให้กลมๆไม่ต้องให้แบนๆ เพราะเดี๋ยวจะใส่อีกข้างหนึ่ง นั่นนะคะแล้วก็ใส่กดลงไปดูคอข้างเดียวกันนะ นั่นแหละกดลงไปเลยกดให้มันเสมอกัน
มาแล้วครับ
ค่ะพอกดแล้ว เดี๋ยวจะเสียบให้
คุณป้าเสียบให้ดีกว่า
ลืมไปหยิบมีดมาอันเดียว <laughs> แล้วก็มาแต่งค่ะมาแต่งลองแต่งไหมอ่ะ
มาถึงวิธีการแต่งนะ
เอาปีกออกอะค่ะให้
เอาปีกออก
แต่งแล้วก็รูปให้เรียบ เอาหูไว้นะหู <laughs> ทำเหมือนหน้าคนละตอนนี้ก็พร้อมที่จะมาปั้นตัว ค่ะพอแต่งหัวเสร็จก็เอาคอไว้เอาเป็นส่วนที่เป็นคอไว้เนี่ยคอแหลมๆไว้เนี่ย เพราะเราจะปั้นเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้เสียบ
อ๋อ
พอแต่งเสร็จแล้ว
ได้ละผมได้ละ
ได้แล้วใช่ไหม
เป็นแบบ โมฮอค ผมทรงโมฮอค
ได้แล้วเราก็มาเตรียมปั้นตัว
เอาวางไว้ก่อน
ปั้นตัวก็หยิบแค่นี้พอเพราะว่าตัวตุ๊กตามันตัวเล็ก ก็แค่นี้พอแล้วก็คลึงอ่ะ พับ
อ่า
พับแล้วมาบีบ
ผมรู้สึกว่าผมอ้วนจังเลยคุณป้า
ไม่เป็นไร พับแล้วมาบีบเอว
บีบเอว
บีบไม่ต้องลึกบีบแค่ประมาณสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ทำเป็นเอวแล้วก็พับ
ครับ
เหยียดขาแล้วตอนนี้เราเมื่อยก็พับขาเข้าไป พับขาเข้าไป เสร็จแล้วก็จิกตรงนี้ไว้นิดนึงแล้วก็วางไว้ก่อน พอวางไว้ตรงนี้แล้วก็ ทำให้เรียบตรงนี้ให้เรียบอย่าให้มีรอยต่อเพราะเดี๋ยวจะหลุด แล้วก็มีด
ต้องมีความแบบ
เจาะกลาง หัว เจาะกลางเสร็จก็เอาหัวที่เราทำไว้เมื่อกี้ จุ่มน้ำนิดนึงวางลงไป
ที่เราทำ
จ้ะ เอาอันนี้ก็ได้เพราะว่ามันจะได้แห้งหน่อย
ครับ
เสียบไปตรงกลาง
นี่นะครับ
จ้ะ
โอ้โหได้แล้วครับ
ค่ะเราจะเอาแขนไปทางไหนก็แล้วแต่เรา จะคิด นี่ค่ะ
ผู้ชมเทียบกันดูนะครับ นี่ รู้สึกว่า
นี่ยังไม่ได้มีแขนยังไม่พับ
เอาไหว้หน่อยแล้วกันไหว้หน่อยแล้วกัน
พับพับพับ กดตรง นาน ได้แล้วหนึ่งตัว
ได้แล้วนะครับ ผู้ชมรู้สึกว่า คือวิธีการทำเนี่ยง่ายมากเลยนะครับแต่ อยู่ที่ฝีมือของคนทำอาจจะต้องฝึก ให้มันชำนาญมากกว่านี้ถึงจะสวยกว่านี้ครับผู้ชม
คือประวัติความเป็นมาของตุ๊กตาชาววังเนี่ยนะคะ โครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2519 ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิด
2519 เนี่ยนะคะ เมื่อปลายปี 18 ก็คือเกิดอุทกภัย
ครับ
น้ำท่วมแถวนี้หมดเลยน้ำท่วมชาวบ้านทำนาอยู่ก็เสียหายไปหมดปลูกผักปลูกอะไรก็ไม่ได้ในเมื่อน้ำท่วมเยอะ ถนนหนทางนี่ก็ถูกตัดขาด พอดีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ย ท่านได้เสด็จมาเยี่ยม ชาวบ้านที่วัดสระแก้วพอพระองค์เสด็จมาเนี่ยพวกเราชาวบ้านเนี่ยก็วิ่งไปรับเสด็จพระองค์ท่าน พระองค์ท่านก็ถามทุกข์สุขถามว่าลำบากไหมมานี่มากันยังไง เราก็บอกลำบากเพราะว่าน้ำท่วมหมดไร่นาก็เสียหายหมดแล้วมาก็คือวิ่งบ้างเดินบ้างมาเพราะไม่มีรถมาไม่ได้4 มกราคมวันนั้นที่ท่านเสด็จนะคะ
ครับผม
พอวันที่ 7 มกราคมพระองค์ท่านก็ส่งหม่อมราชวงศ์สุปภาดาเกษมสันต์
มาเลยเหรอครับ
เลขานุการในพระองค์มาที่หมู่บ้านคุยด้วยท่านก็ถามถึงทุกสุขคนนั้นคนที่ถามดูแล้วมันก็ลำบากกันจริงพระองค์ท่านว่าเอานี้ไหมฉันจะส่งครูมาสอนปั้นตุ๊กตาชาววังให้
สี
เธอเอานามบัตรฉันไปแล้วก็ไปหาสมาชิกมา พอวันที่ 8 พระบรมโอรสาธิราชก็เสด็จมาพระองค์เสด็จที่นี่เสร็จแล้วนะก็ไปหมู่บ้าน เดินไปตามหมู่บ้านไปบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านใครบ้านใครเดินเที่ยวหมู่บ้านรอบเลยพอเสร็จแล้ว ท่านก็เดินกลับพอวันที่ 16เขาก็ส่งข่าวมาทางผู้ว่าก่อนแล้วมาถึงในอำเภอให้พวกเราเนี่ยเตรียมตัวหาสมาชิกที่จะเรียนปั้นตุ๊กตาชาววังอ่ะมาเรียนที่ศาลาการประเรียนนี้ให้มารับ ครูเลย
แล้ว
ก็เริ่มเรียนกันเรียนครูจะมาสอนตอนวัน เสาร์กับวันพุธก็มานั่งเรียนกันนั่งพื้นนี่แหละก็มีโต๊ะเล็กๆอันนึงนั่งปั้นกันอาจารย์ก็สอนไปอะไรไปเรียนกันมาถึง3
แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
เดือน 3 เดือนที่เริ่มปั้นตุ๊กตาเป็นตัวเริ่มสวยงามและสีสันดูดีขึ้นและ3เรียนถึง3 เดือนก็ เดือนเมษายนที่22 เมษายนก็ทำพิธีไหว้ครู พระเทพก็มาเป็นประธานพิธีไหว้ครูให้เมื่อไหว้ครูเสร็จแล้วเนี่ยก็ เริ่มมีคนเขารู้จักเยอะนะคะนักข่าวสื่อมวลชนอะไรก็เข้ามาตามเสด็จเข้ามาแล้วก็มาเห็นตุ๊กตาเขาก็ลงข่าวให้ เขาก็ประชาสัมพันธ์ให้ก็มีคนรู้จัก ก็เข้ามาซื้อ ก็เหมือนกับเราช่วยชาวบ้านช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยกันทำมาหากินในหมู่บ้าน ทุกวันนี้ก็ยังขายได้ค่ะมีคนเข้ามาซื้อมาสั่งมีงานสั่งทำด้วยนะคะ อยากจะสั่งทำเป็นโมเดลเศรษฐกิจพอเพียงหรือจะทำอะไรก็สั่งมาแล้วก็รับทำตามสั่ง ชมได้นะคะตุ๊กตาชาววังมาได้ทุกเวลา 3 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังวัดท่าสุทธาวาสตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง เบอร์โทรก็ 0812556554
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้ามากนะครับที่มาสอนผมปั้นตุ๊กตา
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
ก็อย่างที่คุณป้าบอกคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครอยากสนใจที่จะมาลองเรียนปั้นตุ๊กตา หรือจะมาลองทาสี หรืออาจจะเป็นวิธีการทำเรือ อะไรพวกนี้ครับผมก็สามารถมาได้ที่ ตามที่คุณป้าบอกเลยครับ
สถานที่สุดท้ายที่ผมจะไปต้องบอกก่อนครับว่าเป็นทั้งที่พักและเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านอาชีพทางการเกษตร ถือว่ามาแล้วคุ้มจริงๆครับกับโฮมสเตย์ชมรมเพื่อนเกษตร แต่ก่อนที่จะไปผมดันไปสะดุดตากับตลาด100 ปีในจังหวัดอ่างทองเลยแวะเข้าไปชมสักหน่อยครับ ตลาดศาลเจ้าโรงทองหรือตลาดวิเศษชัยชาญเป็นตลาดเก่ามีอายุกว่า100 ปีเป็นชุมชนของชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่ซึ่งยังคงเป็นตลาดเก่าที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งครับ
รู้สึกว่าเหมือนหลุดมาในยุค โบราณเหมือนกันนะคุณผู้ชม ต้นไม้ต้นนี้คือ อยู่นานมากๆอยู่เป็นร้อยปีคุณผู้ชมจนมาโดนไฟไหม้นะ พอโดนไฟไหม้เสร็จปุ๊บมันก็ยังมีเขาเรียกว่าไงมีช่อมีอะไรงอกออกมาอยู่จนแบบเจอน้ำท่วมไปอีกคุณผู้ชมทีนี้รากไปหมดก็เลยเหลือแค่นี้ครับ แต่ตอนนี้เขาก็ ยังมีการอนุรักษ์ทิ้งไว้อยู่ ตอนนี้ผมกำลังจะไปชมโฮมสเตย์ของที่นี่นะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวคุณลุงเขาจะพาไปดูวิธีการทำเกษตรแบบไหนให้ หมดหนี้นะคุณผู้ชม ไปกันดีกว่า
โฮมสเตย์ชมรมเพื่อนเกษตรตั้งอยู่ตำบลไผ่จำศีลอำเภอวิเศษชัยชาญซึ่งอยู่ห่างจากตลาดวิเศษชัยชาญ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านอาชีพทางการเกษตรเลี้ยงสัตว์และปลูกฝังแนวคิดการทำกินโดยไม่เป็นหนี้ความเป็นอยู่พอเพียงปัจจุบันมีผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงานด้านการเกษตรและที่นี่ยังมีโฮมสเตย์ริมน้ำมีที่พักที่อยู่ในโฮมสเตย์7หลังซึ่งรับนักท่องเที่ยวได้100 คน ผมว่าจังหวัดอ่างทองมีอะไรที่มันมากกว่าการท่องเที่ยวนะครับคิดเหมือนผมกันไหม สิ่งที่ผมได้จากการท่องเที่ยวในครั้งนี้มันคือความสุขสุขที่ได้ไหว้พระขอพรซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกสบายใจเพราะเรามีความเชื่อว่าการได้มาไหว้พระจะทำให้เราชีวิตดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นซึ่งมันอาจจะจริงหรือไม่จริงมันไม่สำคัญเลยครับเพียงแค่เชื่อว่าสิ่งที่เราทำมันทำให้เรารู้สึกสบายใจไม่เดือดร้อนใคร นอกจากนั้นผมยังได้เรียนรู้การทำฝีมือในการปั้นตุ๊กตาจากดินเหนียวซึ่งมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆครับ ปิดท้ายด้วยที่นี่เลยครับโฮมสเตย์เพื่อนเกษตรที่นี่ไม่ได้เป็นแค่ที่พักแต่ยังเป็นทั้งศูนย์การเรียนรู้ในด้านการเกษตร
ชมรมโฮมสเตย์เพื่อเกษตรเนี่ยจะมีจุดเด่นในการใช้ชีวิตแบบพอเพียง โดยเน้นคำว่าเที่ยวแล้วรวย นะครับ เมื่อหมดหนี้แล้วเนี่ยทุกคนจะมีความสุขอย่างชนิดบอกไม่ได้ทีเดียวว่าสุขขนาดไหนต้องมาสัมผัสที่ชมรมโฮมสเตย์เพื่อเกษตร ชีวิตที่พอเพียงดีที่สุดแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าการเริ่มต้นเพื่อให้ปลดหนี้ที่นี่จึงใช้คำว่าเที่ยวแล้วรวย มาที่นี่ครับเที่ยวแล้วรวย ไหนๆมาแล้วเนี่ยชิมขนมเกสรลำเจียก ทำเฉพาะที่อำเภอวิเศษชัยชาญเท่านั้น ครับรสชาติจะหวาน
หวานอร่อย
หอม
อร่อยมากครับ
หอมอร่อย
อร่อยจริงคุณผู้ชม
ทำจากมะพร้าวที่ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปทำจากแป้งโรยนะฮะหลังจากที่แป้งเนี่ยเขาใส่กะทิกระบวนการของเขา เสร็จแล้วก็โรยในกระทะแล้วก็เอา
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมาลองทำขนมเกสรลำเจียกนะครับต้องมาที่นี่แหละครับโฮมสเตย์บ้านเรือทองครับ
ผมได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบพอเพียงผมเชื่อจริงๆว่าคนเรามนุษย์เรา สามารถที่จะอยู่แบบพอเพียงได้เหมือนกับที่หมู่บ้านนี้ครับ ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้มาสัมผัสได้มาเรียนรู้สิ่งต่างๆในจังหวัดอ่างทองเป็นจังหวัดที่ผมประทับใจมากๆครับทริปต่อไปเราจะไปภาคอีสานกันครับแล้วเราไปเจอกันกับ Thailand Diary